สวัสดีค่ะคลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ ค่ะก็มานะคะก็จะมาขอแสดงความดีใจกับแม่ออฟนะคะแม่ออฟก็มีเซอร์ไพรส์ใหญ่นะคะใหญ่มากเลยนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะไปนะคะ มานะคะลุงพลก็มาป้าแตนก็มานะคะไปเป็นข่าวดีกับพ่อนิ่มแม่ออฟนะคะข่าวดีข่าวใหญ่มากเลยนะคะ
พากันจุ้มอะไรกันครับพากันจุ้มอะไรกันเนี่ย
ปลาแดก
โอ้มาจุ้มเจียวบอง
คันคันเว่าซื้อบ่เสื้อเด้ข้าวเหนียว
นี่ข้าวเหนียวพ่อ
ติดข้าวเหนียวมาพร้อมโอ้เป็นไซโบตายตัวนี้
แกะแกะ
เออ แกะได้ปะ
ข่อยเป็นคนบ่เสื้อคนง่ายไหม
ครับผมผม
เอาแกะแกะพี่น้อง
คนนี้มาให้กุญแจ
มี เอฟ ซี
ห่างๆก็ได้มั้ง
ห่างกันห่างกัน
ไม่เขาจ่อมาเห็นสิวเราหมดเลย
โอ้
เรื่องปกติ
แอดชิดแล้วต้องดึงออกมา
รุ่นนี้ยังขึ้นอยู่ติสิว
เอาเลยเอาเลย
สกปรกมันก็
ไม่ยังระบาดเจ้าบอง
พอดีซื้อบ้านสองหลังลุงจิม
อ่า
โอ้ยซื้อมาให้ลุงพลเหรอ
ให้ป้า
ป้าทำคลิปไปเมื่อกี้นี่ไม่รู้อะไรเมื่อกี้แต่ความชัดเจนอยู่ตรงนี้นะคะ
ไม่ได้ซื้อ
ผุดกันผุดกันที่แหลกคือแบบว่ายังไม่ได้ช่วงให้ป้ากระบอกอยู่
ชัวร์แล้ววันนี้
ชัวร์แล้ว
อะไร
ซื้อให้ลุงพลนะครับซื้อให้ป้าไปจับบนยังขนาด
พ่อ ขยายความที่ชัวร์อะไรเอาอีกทีที่พ่อ
ก็คือกุญแจนะครับ
กุญแจบ้าน
กุญแจร้าน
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 ที่เคยเป็นร้านถ่ายรูปของลุงจิมมี่เรื่องจริง
ค่ะ
แล้วก็เป็นกุญแจบ้านที่เป็นบ้านน็อกดาวน์ที่เราย้ายมาจาก
ไม่เท่ากันมันจะดูเด่นกว่าเพื่อน
ป้าไปอยู่
ของลุงจิมมี่เรื่องจริง
ค่ะ
วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีท่าน
ไม่ประสงค์จะออกนาม
อ่าท่านมอบสมบัติทั้งสองหลังเนี่ยไว้ที่วังปู่ปาริจิตนาคราช
โอ้สาธุสาธุสาธุ
เผื่อมี เอฟ ซี มาจะได้มาพักหรือมา
ดีดี
อะไรได้ในอนาคต
คือแอร์อีหยังก็ยังอยู่เฟอร์นิเจอร์ครบคือเก่าบ่ครับ
มีแอร์กี่เยอะครับแอร์กี่
โอ้ย
โอ้อยู่นี่ครับ
อย่าหันมาอย่าหันมานี่อย่าหันมานี่แอร์
ก็
เกีย
ก็จะเป็นแค่ตัวบ้านกับร้านส่วนแอร์แอร์แอร์กี่สองตัวก็น่าจะเป็นของลุงจิมที่จะต้องมาเอา
อ๋อค่ะ
อันนี้คือ
แล้วแต่แล้วแต่ลุงจิมว่าลุงจิมจะเอากลับไปหรือว่าจะทิ้งไว้ที่นี่
หรือว่าจะถวายที่ลานหลวงปู่เลย
เพราะว่าถ้าเป็นแอร์ที่ติดกับตัวบ้านก็ใช้มาตั้งแต่อยู่กกอกแล้วแหละแต่แอร์ที่เนี่ยน่าจะเป็นแอร์ใหม่แต่ว่า กี่ บี ที ยู เราไม่รู้น่าจะ แปดพัน หรือ เก้าพัน
เก้าพัน
น่าจะประมาณนี้แอร์ตัวเล็ก
อ๋อถ้าวันนั้นถ้างั้นวันนี้พ่อก็ได้นอนตรงนี้เลยสิวันนี้
อันนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ไม่ประสงค์ออกนามนะก็มอบกุญแจนี้ให้ป้าแตนไว้ดูแล ให้ป้าแตนไว้ดูแล
อาจารย์ก็เปิดปฐมฤกษ์
ก็บ้าน
พอนิ่มนอนหนี
บ้านของลุงจิม
แม่ออฟนอนทางใน
บ้านของลุงจิมผู้ใหญ่ใจดีมีความประสงค์
แยกกันนอน
แยกกันนอน
บ้านของลุงจิมเดิมผู้ใหญ่ใจดีท่านประสงค์ที่จะให้แม่ออฟพ่อออฟมาพัก เวลาที่มีกิจกรรมหรือมีงานอะไรที่พ่อออฟจะมาพักก็ให้พ่อออฟกับแม่ออฟพักที่นั่น
ชัดเจนมากนะเมื่อกี้เนี่ย พ่อออฟแกบอกว่าแยกกันนอน
เพราะว่าผู้หนึง
สองหลัง
นอนบ้านนี่ไงอีกผู้หนึงนอนบ้าน
ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่
เพิ่นสิแยกกันนอน
อ๋อเมื่อเช้ายังบอกล้างหน้าไก่อยู่เลยเมื่อเช้าเนี่ย
เอาอีกแล้ว
ไม่ตัดนะไม่ตัดนะ
จะเลี้ยงไก่ว่ะ จะเลี้ยงไก่ว่ะ
เลี้ยง
พ่อออฟบอกล้างล้างหน้าไก่แล้วอันนั้นบอก
ป้า
อะไรเนาะล้างหน้าไก่
ไม่รู้
หน้าไก่คืออะไรอ่ะ
เออหน้าไก่คืออะไรวะป้าไม่รู้
เขาเลี้ยงไก่ไว้
ไก่ตี
ป้าไม่รู้
ก็นะจริงๆก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คือหลายๆคนที่ทำอะไรต่างๆนานาให้กับลุงพลป้าแตนมา ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยหลายท่านมาก ที่ทำอะไรแล้วบอกว่า ไม่ประสงค์ออกนาม ไม่ประสงค์ออกนาม คือเป็นความปลาบปลื้มที่ยูทูบเบอร์และเราทุกคนเนี่ย ประทับใจจริงๆว่า บางคนน่ะ บางคนก็อาจจะแบบเอออยากเอ่ยชื่ออะไรเวลาทำบุญเราก็อยากสมมติเวลาทำบุญทำอะไรแล้วก็บอกท่านว่า ที่ท่านทำบุญมาท่านอยากให้เอ่ยชื่อไหมให้อะไรไหมทุกคนบางคนก็บอกว่าไม่ต้อง เพราะทำด้วยใจ บางคนก็บอก แล้วแต่ลุงแต่ป้าไอเราเนี่ยคือแบบว่าอยากจะบอกชื่อเพื่อนให้หมดทุกคนเลยที่ที่ที่ร่วมเรามา เพราะว่าเราอยากประกาศให้รู้ว่าคนที่ทำกับเราทำสิ่งดีๆกับเรา แล้วก็สนับสนุนให้เราทำสิ่งดีๆเนี่ยคือคนนี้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  แต่ก็ยังมีคนที่ปิดทองหลังพระอีกหลายท่านที่ ไม่ถือตรงนี้ ไม่ขอมีรายชื่อ แต่ขอเป็นคนหนึ่งที่สนับสนุนลุงพลป้าแตนแล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกคนให้ ให้มีความ สบายอกสบายใจ ให้มีความผ่านพ้น ทุกอย่างด้วยทุก ๆ กรณีที่ที่ที่มันเกิดขึ้น ท่านทำด้วยใจจริง ๆ ทุกท่าน เป็นอะไรที่เราเราเราพูดสิ่งเนี้ยไม่จบหรอก เพราะไม่ว่าแค่ลุงป้าที่ได้รับนะยูทูบเบอร์ทุกคนก็ได้รับสิ่งดีๆเหล่านี้ไม่ว่าจะว่าไม่ว่าท่านจะเป็นแบบปิดทองหลังพระ หรือมาซึ่งซึ่งหน้า หรือมาเจอกันแล้วที่ลานปู่อย่างเงี้ยก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลย ขอบคุณมาก ๆ ค่ะสำหรับทุก ๆ อย่างที่ดี ๆ ที่มอบให้ลุงพลป้าแตนแล้วก็ ให้ท่านมั่นใจได้เลยว่าลุงพลป้าแตนไม่เคยเปลี่ยนไป สิ่งดีๆที่ท่านมอบให้เรา เราจะพยายามมอบให้คนอื่นต่อๆไป ถ้าเรามีโอกาส ถ้าเรามีช่วงเวลาที่เราจะ ให้คนอื่นตามความเหมาะสมที่เราอ่ะพอจะมีให้คนอื่นได้ ถ้าเรามีพละกำลังมากเราก็ให้มาก ถ้ามีพละกำลังน้อยเราก็ให้ตามกำลังของเรา แต่เชื่อได้เลยว่าลุงกับป้าให้คนอื่นต่อแน่นอน ถ้ามันไม่เหนือบากว่าแรง เพื่อตอบแทน เอฟ ซี ทุกท่านที่ปรารถนาดีกับเราโดยที่ไม่มีข้อแม้ใด ๆ เลย
หิวแห้งเนาะ
กิ๊กข้าวหวองก็บักเขือ
ก็
โอเค
ก็เหลือส่วนของพี่ชัยเนาะที่ยังไม่ชัดเจนเนาะ
พี่ชัยจะขายบ้านขายได้นี้หมดแล้วเหรอ
จริงๆบ้านของพี่ชัยบ้านสีชมพูอ่ะถ้าถามลุงลุงก็อยากให้พี่ชัย เก็บไว้เป็นสมบัติของพี่ชัยกับสามนไม่ว่าจะย้ายไปที่อินแปลงก็สมควรที่จะทำเพราะว่า ถ้าเกิดสิ่งนั้นมันมันมีค่าสำหรับสามนกับพี่ชัย เพราะว่าเป็นสิ่งสิ่งที่ เอฟ ซี ก็ตั้งใจทำให้ ไม่อยากให้ทิ้ง
ไม่ได้ทิ้งกันเหรอลุง
อืม
ถ้าอยู่นี่ก็ไม่ได้ทิ้งอยู่นี่ไหม
ไม่เห็นล็อกไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นล็อกลุงบอกว่าจิ้งจกไปอยู่หมดแล้ว
บ้านก็ไม่ล็อกใครจะเข้าจะออกก็ไม่รู้
ต้องฟังจากสามนแล้ว
ที่ไม่ล็อกบ้านนี่คือแบบไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมหรือว่าไว้ใจที่นี่
ถ้าเกิดว่าจะ เข้ามาอยู่ ล็อกให้มันมิดชิด
พอไว้ใจที่นี่ป้ามันมีแต่ของ
เพราะ คนออกเราไม่รู้มันค่ำกลางคืน
แล้วเราเหรออ่าโอเค
เพราะว่ามัน
แต่ว่าวันนี้
เครื่องมืออยู่เผื่อลุงว่าเออลุงจะได้ใช้เครื่องมือผมก็เลยไม่ล็อกห้องเครื่องมือ
ถ้าใช้ลุงก็ต้อง
ต้องโทรบอก
แจ้งโทรไปบอกก่อน
ครับ
มันล็อกไว้
ไม่ใช่อยู่ๆหยิบมาโดยพละการไม่ได้
เอาไม่
ต้องกลับมาเพราะว่าพอมันดูอ้าว
เขามีอยู่
เครื่องมือ
ไม่เป็นไร
ก็ก็ซื้อมาไว้ไว้หลายอย่าง
ล็อกไว้
วงเดือนก็ซื้อมาแล้ว ลูกหมูก็ซื้อมาสองตัวแล้ว
อ๋อ
จิ๊กซอว์ก็ซื้อมาไว้แล้ว
ครับ
ก็เหลือเราเตอร์อีกตัวหนึ่งที่จะต้องซื้อก็ค่อยซื้อไป อุปกรณ์ช่างอะมันทำได้ทุกอย่างอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าอันไหนไม่พอเดี๋ยวโทรกริ้ง
ครับ
ว่าถึงไม่ถึงไม่มาส่งก็ไปเอาเอง
ก็ก็มีแต่ทองคำเลยที่ยังไม่พอถ้าใครมีก็เป็น
ล็อกไว้กับสิงัด
ทองคำ
ล็อกไว้กับสิงัด
โอเคทุกคน
แต่ตั้งใจไว้แล้วค่ะป้าก็ยกเป็น
ตอนเย็นนี้
สมบัติของปู่
ลุงคุณลุง
ไม่เอาไปไหน
มื้อแรงนะขออนุญาตนอนนะเด้อมื้อแรง